Hey yo the right time เขาคุณจะเป็นเช่นไรถ้าหากตื่นมายังมีอะไรดำดิ่งจมจมอยู่ก,กับความทุกข์เหมือนคนติดคุกนอนรอวันตายคิดสิคิดคิดสิคิดคิดสิว่าคุณจะทำอะไร y e a โอกาสดีๆไม่ได้มีมาปล่อยอย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไปเพราคอยแต่โชคชะตาไม่กล้าจะฝ่าไม่กล้าจะฟังก็คงจะกลัวอยู่อย่างนั้นแล้วปล่อยให้ฝันปล่อยไปอหนรอะ ชีวิตก็คงเดิมๆยังหายจะทิ้งอยู่เหมือนเดิมถ้าหากว่าคุณไม่กล้าออกเดินไม่กล้าเผาเชิญไม่ยอมเบิดใจขอแค่สักครั้งในชีวิตคุณต้องลองเคียดูสักตั้งกับคนชีวิตในทุกๆอย่างแล้วปลุกพลังที่อยู่ในใจ Let's go <S ลองกร้องดูสักนี้ถ้ายกล้าตัวเองดูสักัวอย่าณพอ,อใจ อยากพิ่มดหวันอยากเล่นตัวการเริ่มต้นใหม่ให้กับบงใจตัวเองบอกกับตัวเองอย่าเปลี่ยนแปลงเวลาที่เหลือเก็บใส่กระเป๋าคุณใช้วาจให้สุดแรง The right time make it now do it now just do it ไม่ต้องไปคิดให้เชียเวลาจนคราวที่ต้องลงมือทำเราพร้อมเมื่อไรจะได้ทำแต่ฝันต้องลวยลงมือทำ ใจของคุณให้กว้างพออย่ามัวแต่รั้งอย่ามัวแต่รอลืมทุกเรื่องราวที่ผ่านมาตุ้มเททำมันแบบฮาร์ดคอร์ D N W p l p a t Form Affiliate o r All ทุนต่ำทุนแรงร,งรวดเร็วทันสมัยเครื่องมือที่ใช้ในสิ่งที่รออย่ามัวช้าอย่ามัวช้าเวลาที่ใช่อย่ารีรอแค่ปลายนิ้วแค่เปิดใจโหลดโหลดเซ็ตติ้งแช่วงไปคุนหามาชั่วชีวิตอย่าให้ใครมาทิดขโมยไปนี่คือหนทางสร้างความฝันพลิกวิกฤต เป็นวิชั่นเป็นากาศว่างเปล่าเป็นโอกาสกระเสือกกระสนไปนสู่กเกษณกันแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนตลอดไปไปเทไ,<ป>ไ้ทง เวลาที่เหมาะเวลาที่ใช่เวลาที่ต้องลงมือทำ Do it now Make it out กระฟันและลุยลงมือทำ The right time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  เวลาที่เหมาะเวลาที่ใช่เวลาที่ต้องลงมือทำ Forget your past but keep and, track, and keep yourself a t t r y t o keep y o u t h e d i c a i n The right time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 , the right time. เวลาที่เหมาะเวลา เวลาที่ต้องลงมือทำ t o yourself, by yourself, do you all t h i n g for yourself The right time, the right time, the right time, the right time เวลาที่หมอกเวลาที่ใช้เวลาที่ต้องลงมือทำ ah.